สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้มาเจอกับผมแมมมอส Starcar กันอีกแล้วใครอยากได้ วันนี้นะ รถ SUV ปีใหม่ไมล์น้อย เดี๋ยวมอสพาดู คันนี้เลยครับผม Toyota Yaris Cross 1.5 HEV Premium Luxury ตัวนี้ตัวท็อปสุดเลย ออปชั่นมาครบแล้ว รวมถึงตัวนี้ได้เป็นสีดำมาด้วย ตัวนี้นะโฉมหน้าเป็นเอกลักษณ์มาเลยนะครับผม นี่ได้เป็นกระจังหน้าแบบนี้มาเรียบร้อย ตัวนี้ได้ไฟหน้า Full LED มาเรียบร้อยรวมถึงเซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้ามีมาให้ถึง 2 จุดนะครับผม ตัวนี้มีกุญแจ keyless มาให้ครบ 2 ดอกเลยนะ แม็ก two-tone ขอบ 18 ได้มาเรียบร้อยแล้ว กระจกมองข้างไฟเลี้ยวมีมาให้รวมถึงตัวนี้กล้อง 360 องศา มีมาให้เดี๋ยวเราไปดูกันนะว่ากล้อง 360 องศาของเขาจะภาพเป็นยังไง blind spot ตัวนี้ก็มีมาให้ครบนะผม keyless smart ที่ push start ตัวนี้ก็ให้มาครบรวมถึงด้านหลังของเขานะ ตัวนี้ฝาท้ายเปิดปิดไฟฟ้าผมสามารถใช้งาน kick sensor ได้ แล้วก็สามารถเซตระดับความสูงได้ด้วย ไฟท้ายตัวนี้เป็น Full LED เรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่เลยนะครับผมเซ็นเซอร์กะระยะด้านหลังมีมาให้ 2 จุด อันนี้คือเซตความสูงไว้นะ หรือสามารถเปิดให้มันสุดก็ได้เช่นเดียวกัน พื้นที่เก็บของด้านหลังก็มากันกว้างขวางแบบนี้เลยนะ ตัวนี้แผ่นบังแดดไม่ต้องแบบ ยกให้หนักแล้วสามารถใช้มือเดียวแบบนี้ได้เลยเป็นแบบผ้าใบเปิดปิดง่าย ๆ แบบนี้เลยนะ และด้วยความที่เป็นตัวไฮบริดนะผมพื้นที่เก็บของด้านล่างก็จะกว้างขึ้นด้วย มีบล็อกเก็บของด้านล่างมาแบบนี้ผมจะใส่รองเท้าหรืออะไรต่างๆ ที่จะบังสายตา ตัวนี้ได้สบายๆรวมถึงอุปกรณ์ก็มาครบนะผมแม่แรงประแจชุดไปยังฉุกเฉินหรือว่าในส่วนของปั๊มลมมีให้ครบแบตเตอรี่จะอยู่ด้านล่างในส่วนของตรงนี้นะผมเพราะฉะนั้นปลอดภัยไม่ว่าจะเป็นแบบ ลุยน้ำในเมืองอะไรต่างๆ ตัวนี้ทำได้ครบนะเบาะพับแยกอิสระ 60-40 ก็ให้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพิ่มพื้นที่เก็บของได้ค่อนข้างเยอะเลย เดี๋ยวเราไปดูภายในกันว่าเขาจะให้ออปชันอะไรมาบ้างในตัวท็อปตัวนี้นะครับผมสำหรับภายในคันนี้ผมบอกเลยว่าออปชันมาครบเลยตั้งแต่ในส่วนของ Welcome Sound ของเขาเลยนะ ตัวนี้จะไม่เหมือนตัวอื่นด้วยความที่เป็นตัว Premium Luxury ภายในได้เป็น Sound Design by Pioneer ทั้งหมดเลยแล้วผมไม่ว่าจะเป็น Welcome หรืออะไรต่างๆนะ นี่มาเป็นแบบนี้เลยแล้วด้วยความที่เป็นตัวไฮบริดตัวนี้เครื่องเงียบมากเลยนะครับผมดอกลำโพงได้เป็นของ Pioneer มาทั้งคัน และภายใน two-tone ทั้งคัน เฉพาะตัว Premium Luxury ด้วย เป็นสีดำแต่กับสีเทาอ่อนนะครับ รวมถึงตัวนี้จุดเด่นของเขาเลยนะในตัวท็อป นี่เลย Panoramic Roof ได้มาเรียบร้อย เปิดได้กว้างถึงด้านหลังเลย เพิ่มพื้นที่ทัศนวิสัยทำให้คนนั่งเนี่ยไม่อึดอัดแน่นอนนะครับผม ใครเมารถหรืออะไรต่างๆ ตัวนี้แก้ไขได้ดีเลย จอ CarPlay แบบ wireless ได้มาเรียบร้อยครับผมรวมถึงตัวนี้ wireless charger ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ไม่ต้องใช้สายกันแล้วไม่ว่าจะเป็น CarPlay หรือในส่วนของการชาร์จแบตโทรศัพท์นะครับผม รวมถึงนะแอร์ตัวนี้เป็นแอร์ออโต้กรองฝุ่น PM 2.5 ได้ด้วยในยุคที่ฝุ่นเยอะแบบนี้นะ ตัวนี้ปลอดภัยแน่นอนนะผม ถัดมาด้านล่างก็จะมีพอร์ต USB A นะผมสามารถใช้ในการต่อ CarPlay แบบใช้สายได้ แล้วก็มีพอร์ต Type C มาให้ด้วยนะผมเกียร์นะครับผมตัวนี้จะเป็นระบบ eCVT มาเรียบร้อยนะครับผมตัวนี้ได้ทั้งประหยัดน้ำมันได้ทั้งความแรงความลื่นไหลในการขับขี่นะ ตัวนี้มาถึงช่วงของพวงมาลัยครับผมหุ้มหนังมาเรียบร้อยแล้ว ได้ Adaptive Cruise Control Keeping Lane ได้มาเรียบร้อยครับผมรวมถึง Toyota Safety Sense ก็มีมาให้ EV Mode ก็มีสามารถเปิดได้นะผมตัวนี้ประหยัดน้ำมันแน่นอน รวมถึงนี่เลยเรือนไมล์ TFT ได้มาเรียบร้อยแล้วนะครับผม อ่ะถัดกันมาเรื่องคอนโซลกลางนะผมตรงนี้ด้านหน้าเราไปแล้ว ตัวนี้นะครับผมมีบล็อกเก็บของมาให้ตรงกลางสามารถเปิดมาเป็นช่องวางแก้วน้ำให้2ช่องได้รวมถึงถ้าเกิดไม่ใช้นะปิดไปได้เช่นเดียวกัน แล้วก็ที่พักแขนตรงนี้สามารถเปิดขึ้นมาเป็นบล็อกเก็บของได้เช่นเดียวกันแล้วก็จะมีพอร์ตจ่ายไฟนะผม12 วัตต์มาให้แบบนี้เลยและคันนี้นะครับผมเลขไมล์มาน้อยด้วยเลขไมล์อยู่ที่ 19,358 โลเท่านั้นเองถือว่าใช้งานมาน้อยเลยนะสำหรับปี 24 นะครับผมสภาพไม่ได้ต่างจากมือหนึ่งเลยแล้วสำหรับที่นั่งด้านหลังนะผมบอกเลยว่าพื้นที่มาค่อนข้างโอเคเลยผมสูงประมาณ 180 ก็ legroom เหลือ headroom ก็เหลือๆเลยนะครับผมรวมถึงตัวนี้นะสำหรับใครที่เมารถนะผมภายในเป็น two-tone มันทำให้ไม่อึดอัดนะผมรวมถึง panoramic roof ให้มาแล้วเพิ่มทัศนวิสัยทำให้อย่างคนเมารถเนี่ยอาการดีขึ้นแน่นอนแล้วก็เพิ่มทัศนวิสัยไม่อึดอัดด้วยนะครับผมแล้วตัวนี้อ่ะที่พักแขนมาให้แบบ 90 องศามีช่อง วางแก้วน้ำมาให้ 2 ช่องนะรวมถึงแอร์หลังก็มีมาให้มีพอร์ตจ่ายไฟเป็น นี่เลย Type C 2 พอร์ตมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมมาเป็นประมาณนี้เลยเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของเครื่องยนต์ของคันนี้กันนะครับสำหรับตัวนี้นะผมเป็นเครื่องยนต์เบนซินไฮบริดขนาด 1.5 ลิตรนะครับผมเป็นแบบ 4 สูบแถวเรียง 16 วาล์วนะเป็นเทคโนโลยี Dual VVTi เรียบร้อยแล้วตัวนี้ให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ 91 แรงม้ารวมถึงได้แรงบิดสูงสุดมาที่ 121 นิวตันเมตรนะผมถือว่ามาโอเคเลยนะสำหรับรถ SUV รวมถึงนะเรื่องอัตราการสิ้นเปลืองตัวนี้โรงงานเคลมไว้ 26.3 โลลิตรแต่ใช้จริง 22-23 โลลิตรเนี่ยตัวนี้เหลือๆเลยประหยัดกว่า Eco Car ด้วยซ้ำเลยนะครับผมตัวนี้นะแล้วถ้าเกิดใครสนใจ Toyota Yaris Cross ตัวนี้นะค่าตัวจะอยู่ที่ 789,000 เท่านั้นนะครับผมลงมาจากมือหนึ่งค่อนข้างเยอะเลยใครสนใจ capture หน้าจอคลิปนี้ทักไปที่ contact ด้านล่างได้เลยนะครับผมวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมกันสามารถกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันได้เลยนะครับผมก็ถ้าเกิดข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับผมสวัสดีครับ